สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบเจอกันในวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ เวลาดีๆกับวันดีๆ และเรื่องราวดีๆของคนที่เรารัก เราชอบ แอดก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรู้ว่าน้องสองคนทำอะไรอยู่ที่ไหน เขามีความสุขหรือความทุกข์อะไรบ้าง และก็ดีใจที่ได้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับฟังกัน วันนี้ในเวลา เก้านาฬิกาหวังอี้ป๋อและทีมงานในรายการ เดย์ เดย์ อัพ ก็ได้ไปออกรายการ เอฟ เอ็น หูหนาน Provincial Traffic Police สำนักงานตำรวจจราจรเมืองหูหนาน ได้เปิดตัวทูตจราจรรณรงค์เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ ทางสถานีโทรทัศน์ช่องหูหนาน หวังอี้ป๋อได้ขึ้นถ่ายรูปบนเวทีและได้รับเหรียญเกียรติยศ ทูตจราจรของมณฑลหูหนาน หมายเลข หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด และพี่เทียนเทียนในรายการ เดย์ เดย์ อัพ พร้อมทูตอื่นๆ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน และรายการ เดย์ เดย์ อัพ ก็ได้อัปเดตภาพในเว่ยในวันที่ เก้า ตุลา พร้อมข้อความว่าวันนี้เฉียนเฟิง ต้าจ้างเหวย และหวังอี้ป๋อ ได้รับรางวัลจากสถานีตำรวจจราจรหูหนาน หวังว่าภายใต้การสนับสนุนของพี่น้องเทียนเทียน ผู้ขับขี่ทุกท่านจะคำนึงถึงความปลอดภัย และทำตามกฎจราจร ค่ะ อี้ป๋อไม่ได้เป็นแค่คนที่หน้าตาดีอย่างเดียว แต่เขามีความสามารถรอบด้านจริงๆ เด็กน้อยร้อยอาชีพ เป็นคนรักการเรียนรู้และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ต่อมาก็ได้มีแอ็กซีนาโพสต์เว้ยแซวเฉียนเฟิงว่า พี่น้องเทียนเทียนเซียงเข้าร่วมพิธีในวันนี้ ในฐานะหูหนาน Provincial ศิวิไล Transportation Image Ambassador ถ่ายภาพหมู่ได้รับเหรียญเกียรติยศ พิเศษการเปรียบเทียบเส้นรอบวงศีรษะของหวังอี้ป๋อและเฉียนเฟิงในครอบเดียวกัน ชัดเจนเกินไปแล้ว ใหญ่กว่าหวังอี้ป๋อสองเท่า น่ารักจังเลยค่ะ คงเห็นว่าน้องกำลังเศร้า เลยหาเรื่องแซวให้ขำ และตอนนี้ก็ได้ติดฮอตเสิร์ชในเว่ยป๋อเป็นอันดับที่สาม หลังจากเสร็จพิธีแล้วหวังอี้ป๋อและพี่เทียนเทียนก็ได้กลับมาถ่ายทำรายการ เดย์ เดย์ อัพ ต่อ ในที่สุดเฟิงเก๋อก็ทำให้อี้ป๋อยิ้มได้แล้วนะคะ แอดคิดว่าแฟนๆหลายคนคงเป็นห่วงความรู้สึกของอี้ป๋อจากการแข่งขันรถที่สนามจูไห่ แอดก็เลยเก็บภาพน่ารักน่ารักของอี้ป๋อมาให้ได้เห็นกันค่ะ จะได้สบายใจ และอี้ป๋อได้ถ่ายทำรายการเสร็จสิ้นแล้ว ในเย็นวันนี้พร้อมกับเดินทางกลับปักกิ่งทันที จะได้พักผ่อนแล้ว น้องจะมีงานอีกทีในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พบปะแฟนมิทติ้งของแบรนด์ เอลมี รอติดตามชมกันนะคะ รายการ เดย์ เดย์ อัพ ได้อัปเดตในวันที่ แปด ตุลาว่า สัปดาห์นี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาเวลาไทย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หวังอี้ป๋อร่วมแชร์ลิสต์เพลงที่ฟังบนรถกับพี่ๆ คอเพลงเดียวกัน ฟังปุ๊บก็คลิกเลย ค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการ เดย์ เดย์ อัพ ที่น้องได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะ และในวันที่ เก้า ตุลา หวังอี้ป๋อได้อัปเดตในเว่ยป๋อว่า ความสุขของผมในวันนี้มาจากน้องแมวน่ารักน่ารักที่อยู่นอกหน้าต่าง ปัญหาทุกอย่างหายไปในทันที อยากแชร์ความสุขนี้ให้กับพวกคุณได้ดูด้วย และได้พูดใน วี ซี อาร์ ว่ามากับผมสิ มีน้องแมวน่ารักน่ารักอยู่มากมาย
滴滴喵喵姐，萌动全城，惊喜满分，和我一起来吧，福利妙不可言。
打开滴滴，听猫猫，花费一百零一，滴滴喵喵姐，参与就有超大福袋哦。
ค่ะ เราก็ได้เห็นผลงานของหวังอี้ป๋อไปแล้ว ต่อไปเรามาดูในด้านของเซียวจ้านกันบ้างนะคะ หลังจากเพลง We Are All Dream Chaser หรือเราต่างก็เป็นนักล่าฝัน ได้ปล่อยออกทางออนไลน์ NetEase Cloud เพียงแค่วันเดียวก็ได้ติดอันดับความนิยมของเพลงบน NetEase Music Popularity Chart ประจำวันที่ แปด ตุลาคม อยู่ในอันดับที่หนึ่ง ขับร้องโดยเซียวจ้านและเว่ยหยุนซีต่อไปเรามาดูที่เมืองฉงชิ่ง บ้านเกิดของเซียวจ้าน ในปีนี้ได้คว้าเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศ เรามาทำความรู้จัก เก้า สถานที่ที่โดดเด่น และน่าเที่ยวที่สุดของฉงชิ่ง สุดยอดมหานครของประเทศจีน กับความอลังการด้านมรดกโลก ฉงชิ่งเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เป็นหนึ่งในสี่มหานครของจีน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีแหล่งช้อปปิ้ง การเดินทางสะดวกสบาย มีทั้งที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และธรรมชาติที่สวยงาม อันดับที่สอง ศาลาประชาคม Great Hall of the People ได้สร้างขึ้นตามแบบหอสักการะฟ้าเทียนถันที่ปักกิ่ง ภายในมีหอประชุม สี่พัน ที่นั่ง ไว้สำหรับประชุมสภาผู้แทนราษฎร บริเวณด้านหน้าของศาลาประชาคม เป็นจัตุรัสใหญ่ ช่วงเย็นจะมีคนมาเดินเล่น ชมวิว ออกกำลังกาย และมีการเปิดไฟสวยงามมากๆ อันดับที่สอง ย่านเจียฟางเบย เป็นจุดศูนย์กลางของเมือง ตรงกลางจัตุรัสจะมีอนุสาวรีย์ปลดปล่อยประชาชน รำลึกถึงชัยชนะในการทำสงครามกับประเทศญี่ปุ่น มีร้านค้าแบรนด์เนมและถนนคนเดินมากมาย มีนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบมาเดินช้อปปิ้ง อันดับที่สาม หงหยาต้ง ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เป็นห้างสรรพสินค้าแบบ community mall และยังเป็นโรงแรมอีกด้วย ตัวอาคารสวย สร้างด้วยไม้แบบโรงเตี๊ยมสมัยก่อน ผสมผสานความทันสมัย มีภาพรูปปั้นแสดงวิถีชีวิตของคนโบราณ ให้ถ่ายรูปเล่นด้วย และอันดับที่สี่ เฉาเทียนเหมิน เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสาย บริเวณนี้เป็น downtown ของเมืองที่มีตึกสูงอยู่เต็มไปหมด รวมถึงย่านเจียฟางเบย และมีสำนักผังเมืองของฉงชิ่ง อยู่ที่ปลายแหลมอีกด้วย อันดับที่ห้า สวนสาธารณะบนเขากลางเมือง มีวิวสวยงาม ยาวไปถึงสุดปลายแหลมเฉาเทียนเหมิน ไว้สำหรับมาท่องเที่ยวและออกกำลังกาย อันดับที่หก หมู่บ้านจีนโบราณ ชือสี่โข อยู่ทางด้านตะวันตกของเมืองฉงชิ่ง ติดแม่น้ำเจียหลิง ปัจจุบันได้ปรับปรุงบ้านเรือนเก่าแก่ให้กลายเป็นถนนคนเดิน อันดับที่เจ็ด ผาแกะสลัก ต้าจู อยู่นอกตัวเมืองฉงชิ่ง เป็นผาแกะสลักทางพุทธและเต๋า สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง ในราวศตวรรษที่เจ็ด ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันดับที่แปด อุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์ เทียนเซินซานเจียว เป็นสถานที่เกิดจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลก ลึกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร แต่มีบางจุดที่ด้านบนยังเชื่อมกันอยู่ ทำให้มีสภาพเหมือนสะพานและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ก่อนที่จะเดินทางไปเส้นทางนี้ ได้มีระเบียงแก้วเป็นกระจก ได้สร้างยื่นออกมาจากหน้าผาให้เดินชมวิว ท้าความเสียวจากความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตร อันดับที่เก้า ถ้ำฝูหยงต้า หรือถ้ำดอกไม้ ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเช่นเดียวกัน ตั้งอยู่ห่างจากเมืองอู่หลง ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นถ้ำหินแร่แคลไซต์ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม เป็นแหล่งเก็บน้ำไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย และยังมีอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหม้อไฟฉงชิ่ง สูตรต้นตำรับหม่าล่า ที่มีรสชาติจัดจ้าน เปรี้ยวหวานขมเผ็ด ลงในหม้อไฟ เป็นรสชาติแบบเก่าแก่ หากินที่อื่นได้ยากมากๆ ค่ะ เราก็ได้เห็นสถานที่สวยๆ และน่าท่องเที่ยวของฉงชิ่งไปแล้ว สวยงามมากๆ หากมีโอกาสก็สามารถแวะไปเช็คอินกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม